เปิดร้านทองมาสิบกว่าปี เป็นหนี้ห้าสิบล้านเจ๊ออนบูชาพญาครุฑเมื่อปีห้าเก้าหลังจากนั้นหนึ่งปีกำไรเดือนละสามล้านบาท สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วว่าเจอคนสวยอีกแล้วใช่ปะเพื่อนๆถามกันบอกว่าเจ๊ออนเจ๊ออนเปิดร้านทองมานานยังนานแล้วค่ะที่ราคาตั้งแต่ปีสี่หกแล้วเก่งมากเจ๊ออนอ่ะเปิดปีสี่หกทำไปทำมาถึงปีห้าเก้า สิบกว่าปีรู้ตัวอีกทีเป็นหนี้ห้าสิบล้านโอ๊ย ไม่ได้หูฝาดไม่ได้หูเฟื่อนค่ะ เปิดร้านทองมาสิบกว่าปีเป็นหนี้ห้าสิบล้าน ตอนนั้นนะเพื่อนๆขาบอกคำเดียวเอาขาเกยหน้าผากโอ้โหนอนไม่อยากจะตื่นเลยแต่ละวันนะนะคะคิดหนักคิดมากเครียดมากๆเลยหลังจากนั้นเจ๊ออนก็ปรึกษาครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้บูชาพระยาครุฑ พญาครุฑบูชาแล้วรวย พญาครุฑช่วยเรื่องเงินพญาครุฑมีอำนาจ ที่ราคาเจ๊ออนบูชาพญาครุฑเมื่อปีห้าเก้านะคะหลังจากนั้นเปิดเพจขายทองออนไลน์โดยการไลฟ์สดคนแรกของประเทศไทย บริษัทห้างทองเอกชัยสามในสมัยนั้นนะคะแล้วบอกคำเดียวค่ะเดือนแรกกำไร สองแสนห้าหมื่น เดือนที่สองกำไร ห้าแสน เดือนที่สามกำไร เจ็ดแสนห้าหมื่น หลังจากนั้นหนึ่งปีกำไรเดือนละสามล้านบาทแล้วสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเฮ้ยเก้าล้านสิบล้านเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเงินไหลมาเยอะเปรียบเสมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะพญาครุฑช่วยเรื่องเงินไม่พอช่วยเรื่องงานช่วยเรื่องครอบครัวอำนาจบารมีวาสนาใครบูชาแล้วรวย จอนห้อยอะไรพญาครุฑวันนี้ค่ะ <coughs> ไอเลย รุ่นนี้นะคะที่นะคะแม่จอนบูชาอยู่ รุ่นนี้แม่จอนบูชาอยู่ด้านหน้าพญาครุฑด้านหลังองค์รัชกาลที่ห้า องค์นี้นะคะเลี่ยมทองคำแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันน้ำค่ะ มาพร้อมสร้อยคอนะคะวันนี้ใครจัดพญาครุฑเจ๊ออนจัดไปเลยสำหรับคนพิเศษสร้อยคอหนึ่งเส้น ทองคำแพงเวอร์รอบนี้ใครจะจัดสำหรับคนพิเศษให้จำนวนจำกัดแค่ ยี่สิบห้าคนเท่านั้น สี่พัน ไม่เอา ห้าพัน ไม่เอาจัดไปเลยค่ะแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โอเคนะคะรอบนี้นะคะนี่ครูครูบาอาจารย์ของเจ๊ออนนะคะพญาครุฑบูชาแล้วรวยค่ะขอบคุณค่ะ